พระอาจารย์ตี๋พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง นะวัด เขาเขียวพนาราม จี้กงจอมขมังเวทแห่งเมืองสุพรรณศิษย์สายตรงพ่ออิ่มพ่อมุ่ยพ่อกวยปู่ทิม นะอาจารย์ปัทวีหรือพระอาจารย์ตู่ศิษย์เอกรูปสุดท้ายนะฮะ เรามานะมาดูประวัติกันหน่อยนะครับสำหรับเกจิอาจารย์รูปนี้พระอธิการวิทยาฉันทธรรมโมหรือหลวงปู่ตี๋สมญานามจี้กงจอมขมังเวทนะจอมขมังเวทแห่งสุพรรณเจ้าวาดวัดเขาเขียวพนารามอยู่ตำบลหัวเขาอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ท่านเป็นศิษย์ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาหลวงพ่อมุ่ย หลวงพ่อกวยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หลวงปู่เย็นวัดสะปะเรียนหลวงปู่บุตรดาวัดกลางชูศรี เจริญ นะท่านเป็นชาวสุพรรณโดยกำเนิดเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่สามสิงหาคมพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ที่บ้าน ท่าน้ำตลาดท่าช้าง อำเภอเดินบางนางบวชเป็นบุตรของ นาง นายห้อยนะครับนางกิมบี้ นามสกุลน้ำดอกไม้มีพี่น้องทั้งหมดเนี่ยสี่คนเป็นชายสามเป็นหญิงหนึ่งท่านเป็นบุตรคนโต ในวัยเด็กเนี่ยโยมพ่อท่านเป็นช่างก่อสร้าง นะสร้างมณฑปบนยอดเขา วัดหัวเขาอำเภอเดินบางนางบวช และเมื่อตอนสร้างมณฑปนั้นได้นำท่านติดตามไปด้วยตลอดและหลวงพ่ออิ่มเจ้าวาดวัดหัวเขาได้เห็นเข้าจึงเมตตาเลี้ยงดูให้ในขณะที่โยมพ่อทำงาน หลวงพ่ออิ่มได้ป้อนข้าวป้อนน้ำเลี้ยงท่าน เปรียบเสมือนลูกในไส้โดยดูดวงชะตาแล้วทราบว่าในอนาคตเนี่ยเด็กคนนี้จะต้องบวชไม่สึก แล้วก็จะเป็นกำลังสำคัญในพระพุทธศาสนาท่านจึงมอบตำราวิชาอาคมหนึ่งเล่มให้กับโยมพ่อของหลวงปู่ตี๋เก็บไว้รักษาไว้ให้ท่านตอนโต ก่อนที่ หลวงพ่ออิ่มจะมรณภาพ เมื่ออายุสิบห้าปีได้บรรพชาเป็นสามเณรและเริ่มเรียนวิชาต่างๆจากตำราของหลวงพ่ออิ่ม ที่โยมพ่อเก็บรักษาเอาไว้จนแตกฉานจวบจนอายุยี่สิบปี จึงอุปสมบทณพัทธสีมาวัดเขาพระอำเภอเดิมบางนางบวชเมื่อวันที่สิบเก้ามิถุนายนพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดโดยมีพระครูอเนกคุณากรหลวงปู่แขกวัดหัวเขาเป็นพระอุปัชฌาย์ พระพระอาจารย์พินเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระอาจารย์สวัยเป็นพระอนุสาสนาจารย์นะครับ หลังอุปสมบทได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดหัวเขาเพื่อศึกษาพระธรรมวินัยและพุทธพุทธาคมจากหลวงปู่แขก ซึ่งเป็นศิษย์หลวงพ่ออิ่ม ดังนั้นเนี่ยหลวงปู่แขกจึงเป็นอาจารย์องค์แรกของท่านจนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจึงกราบลาหลวงปู่แขกมาศึกษาเล่าเรียนวิชาอาคมเพิ่มเติมจากหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ ศิษย์เอกหลวงพ่ออิ่มเพื่อเป็นการรวบรวมตำราของหลวงพ่ออิ่มที่หลวงพ่อมุ่ยมีอยู่เอาไว้โดยเดินทางไปไปมามาอยู่หลายปีจนกระทั่งปีพศสองพันห้าร้อยห้าจึงเรียนจบพร้อมกับได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดกระเสียว อยู่ที่สามชุกสุพรรณบุรีหลวงพ่อตี๋ท่านชอบธุดงค์เป็นประจำ ช่วงชีวิตของท่านถือธุดงค์มาเกือบสี่สิบปี ในระหว่างที่อยู่ที่วัดกระเสียวได้ออกธุดงค์เสมอ ครั้งหนึ่งท่านออกธุดงค์ไปทางภาคตะวันออกและได้พบกับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองเป็นครั้งแรกหลังธุดงค์กลับจาก นะ กลับจากทางนั้นเนี่ยได้ระยะหนึ่งจึงกลับไปร่ำเรียนวิชาอาคมเพิ่มเติมจากหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เป็นเวลาหนึ่งพรรษา ได้วิชาทำผงพายกุมารการเสกผงและวิธีการปลุกเสกพระเครื่อง หลวงปู่ตี๋ ท่านมาเรียนกับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามชัยนาทหลายครั้ง และหลวงพ่อกวยมักจะจูงมือหลวงพ่อตี๋เข้าไปเรียนในกุฏิแบบตัวต่อตัวตลอดวิชาที่ท่านเรียนก็คือวิชาการทำประหลัดขิกตะกรุดหนุมานและวิชาอื่นๆอีกมากมาย และวิชาหนึ่งที่หลวงปู่ตี๋ท่านสำเร็จเป็นเลิศและเป็นศิษย์หลวงพ่อกวย นะ ทุกท่านต่างทราบกันดีและยกย่องท่านก็คือวิชาตัวเบา นะสามารถนั่งและเดินบนผิวน้ำได้ อีกวิชาที่ท่านสำเร็จและขึ้นชื่อคือวิชา มือยาวลอดลูดานสามารถหยิบสิ่งของไกลๆแล้วมีช่องเล็กๆได้นะนี่ หลวงปู่ตี๋ท่านมีความสนใจในวิชาอาคมและวิชาต่างๆมากซึ่งคนโบราณเรียกว่า คงแก่เรียน จึงได้พยายามเสาะแสวงหาพระอาจารย์เก่งๆแล้วเข้าไปฝากตัวเป็นศิษย์เพิ่มเติมอยู่เสมอ อย่างเช่นหลวงปู่เย็นวัดสะปะเรียนชัยนาทท่านได้วิชาย่นระยะทางและกำบังส่วนหลวงปู่บุตรดาวัดกลางชูศรีเจริญสิงห์บุรี ท่านได้วิชาแป้งเสก ท่านออกจากวัดกระเสียวขณะที่เป็นเจ้าวาดและธุดงค์เรื่อยๆเพื่อไปเรียนวิชาต่อกับหลวงพ่อกวย จนมาเจอวัดเขาเขียวพนารามอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม ซึ่งเดิมเป็นวัดล้าง และมีโรงเรียนร้างท่านจึงตัดสินใจอยู่ที่นั่น แต่ท่านต้องสู้กับเจ้าพ่อเขาเขียว คือเจ้าที่ ที่ไม่ยอมให้ท่านสร้างวัดที่นั่นตอนนั้นเวลานอนท่านยังนอนในกรด เช่นเดียวกับลูกศิษย์ คืนที่โดนเจ้าของที่ลองก็คือมีฝูงวัวควายวิ่งกันฝุ่นตลบนอกกรด จะเข้ามาทำร้ายท่านกับลูกศิษย์แต่ท่านรู้จึงสั่งลูกศิษย์ว่า ตอนกลางคืนไม่ว่าจะมีอะไรห้ามออกจากกฎเด็ดขาดถ้าจะตายก็ให้ตายใน นะให้ตายไปด้วยกันนะฮะคืนนั้นลูกศิษย์ท่านกลัวมากและคิดว่าท่านหลับแล้วจะวิ่งออกมานอกกฎ แต่ท่านกระแอมลูกศิษย์จึงมีสติและนึกถึงคำสั่งของท่านไว้เช้า วันรุ่งขึ้นมีชาวบ้านมานิมนต์ให้ท่านอยู่ที่นี่แล้วทำพิธีแบ่งเขตกันระหว่างวัดกับเจ้าพ่อเขาเขียวฮะ ระหว่างที่ท่านอยู่เป็นเจ้าวาดวัด นะเขาเขียวนั้นน่ะท่านถูกทำร้ายอยู่หลายๆครั้งทำให้ลูกศิษย์ถามท่านว่าทำไมหลวงพ่อไม่ย้ายวัดเพราะมีหลายวัดที่อยากได้หลวงพ่อไปจำพรรษาอยู่แต่ท่านกลับบอกว่าต้องการใช้กรรมให้หมดในชาตินี้ไม่ต้องการใช้กรรม ในชาติต่อไป ตอนที่ท่านโดนทำร้ายบางคนเนี่ยใช้มีดฟันศีรษะท่านเลยนะลูกศิษย์เคยถามว่าหลวงพ่อไม่กลัวเหรอท่านกลับพูดติดตลกว่ากลัวมีดของมันจะบิ่นมากกว่าเมื่อหลวงปู่ตี๋จำพรรษาอยู่วัดเขาเขียวได้พัฒนาวัดจากสำนักสงฆ์จนเป็นรูปเป็นร่างและกลายเป็นวัดขึ้นมา ต่อมาท่านชราภาพมากและเจ็บป่วยบ่อยครั้งลูกศิษย์จึงนิมนต์ให้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดท่ามะกรูดอยู่ที่สามชุก ซึ่งอยู่ใกล้โรงพยาบาลมากกว่าวัดเขาเขียวและถนนหนทางก็สะดวกมากกว่าท่านจึงจำพรรษาอยู่ที่วัดท่ามะกรูด จนกระทั่งมรณภาพเมื่อวันที่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สิริอายุแปดสิบห้าปีย่างแปดสิบหกพรรษาที่หกสิบห้า หลวงพ่อตี๋ท่านปลุกเสกวัตถุมงคลในบาทพระและวัตถุมงคลที่ท่านปลุกเสกนั้นมักจะวิ่งส่งเสียงดังเสมอโดยท่านเริ่มสร้างวัตถุมงคลครั้งแรกสมัยที่เป็นเจ้าวาดวัดเกษียววัตถุมงคลที่ท่านสร้างครั้งแรกคือเหรียญรุ่นแรกออกที่วัดเกษียวโดยแรกเริ่มเนี่ยท่านตั้งใจจะสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองแต่ไปปรึกษาหลวงพ่อมุ่ยและหลวงพ่อมุ่ยท้วงว่าให้สร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม จะดีกว่าท่านจึงสร้างเหรียญรุ่นแรกในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ตามคำแนะนำของหลวงพ่อมุ่ย พอโรงงานปั๊มเหรียญทำเหรียญออกมาเสร็จท่านก็นำไปให้หลวงพ่อมุ่ยเสกเป็นรูปแรกจากนั้นก็นำมาให้หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเสก อีกเป็นรูปที่สองแล้วจึงนำกลับมาเสกเองที่วัดอีกเรื่อยๆเป็นเวลาหลายไตรมาสเหรียญนี้สร้างออกมาเพียงเนื้อเดียวคือเนื้อทองแดงรมดำจำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญที่สำคัญเหรียญนี้มีปลอมออกมานานแล้วเขาว่าอย่างนั้นนะครับเหรียญรุ่นแรกของท่านลูกศิษย์นิยมเรียกกันว่าเหรียญหนีลูกปืน คือมีที่มาของชื่ออยู่ว่าหลังจากหลวงพ่อมุ้ยหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อตี๋ท่านเสกเรียบร้อยแล้วมีลูกศิษย์ได้รับแจกเหรียญนี้ไปได้นำเหรียญนี้ไปลองยิงกันที่หลังวัดปรากฏว่านัดแรกยิงไม่ออกนัดที่สองออกแต่ไม่ถูก นะเพราะขณะประทับปืนจะยิงเหรียญอยู่นั้นเหรียญดังกล่าวก็หายไปทันตาคนยิงจึงมองไม่เห็นเหรียญจึงยิงไม่ถูกสุดท้ายเลยต้องไปกราบขอขมาหลวงปู่ตี๋ท่านที่วัดกระเสียว นอกจากเหรียญรุ่นแรกของท่านแล้วท่านยังสร้างวัตถุมงคลอื่นขึ้นมาอีกนะคือภาพถ่ายขนาดห้านิ้วแล้วก็ล็อกเก็ตห่มคลุม ต่อมาเมื่อท่านจำพรรษาและมาเป็นเจ้าวาดอยู่วัดเขาเขียวอำเภอเดิมบางนางบวชได้สร้างวัตถุมงคลขึ้นมาอีกหลายรุ่นหลายชนิดอาทิ ภาพถ่ายขนาดบูชารุ่นแรกภาพถ่ายขนาดคล้องคอรุ่นแรกรูปหล่อรุ่นแรกพระผงรูปเหมือนรุ่นแรกตะกรุดมีดหมอประหลัด นะผ้ายันภาพถ่ายต่างๆเหรียญต่างๆพระบูชาพระพิมพ์ต่างๆ ทั้งนี้ ลูกศิษย์ของท่านที่ยังมีชีวิตอยู่คือ พระอาจารย์ ปัทวีปภากโรหรือที่เรียกขานกันว่าพระอาจารย์ตู่ แห่งที่พักสงฆ์ทศพรบ้านสิงห์ตำบลสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ศิษย์เอกและลูกบุญธรรมที่หลวงปู่ตี๋เลี้ยงดูมาและถ่ายทอดวิชาให้ตั้งแต่อายุเก้าขวบ โดยหลวงปู่ตี๋ได้วางใจให้ปลุกเสกวัตถุมงคลคู่กับท่าน รวมทั้งถอดวิชาพร้อมมอบตำราหลวงพ่อกวยให้ท่านสืบทอดแทน เมื่อครั้งยังมีชีวิตหลวงปู่ตี๋ท่าน ไม่อยากเปิดเผยตัวเพราะท่านรักสันโดษชอบความสงบและมักออกธุดงค์เสมอจนกายสังขารท่านชรา ท่านจึงเลิกออกธุดงค์และอยู่ที่วัด เขาเขียวจนกระทั่งปีพอศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าพระอาจารย์ตู่ซึ่งขณะนั้นยังเป็นฆราวาสและศิษย์ คนสุดท้ายได้รับท่านมาอยู่ที่บ้านเพื่อรักษาตัวจากอาการป่วยต่างๆเนื่องจากท่านถูกทำร้ายสามครั้งแต่ไม่ตายเพียงแต่สลบไปเท่านั้นพระอาจารย์ตู่จึงขออนุญาตต่อหลวงปู่ตี๋เปิดเผยเรื่องราวของท่านให้ผู้คนได้รับทราบแล้วก็ได้มาทำบุญกับท่านท่านจึงอนุญาตให้พระอาจารย์ตู่ดูแลรับผิดชอบในเรื่องต่างๆแทนท่านตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเมื่อมีผู้คนเดือดร้อนในเรื่องต่างๆ ก็ให้หลวงปู่ตี๋ช่วยหลวงปู่ก็มักจะให้พระอาจารย์ตู่ดำเนินการแทนโดยมีหลวงปู่คอยควบคุมอย่างใกล้ชิดตลอดมา